7.2 จะเป็นเรื่องของมาตรฐานความรู้นะครับ มาตรฐานความรู้เนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของมาตรฐานความรู้อยู่ในระยะหนึ่งก็คือมีการเปลี่ยนแปลงจาก 9 มาตรฐานเป็น 11 มาตรฐาน อันนี้เกิดขึ้นจากข้อบังคับของคุรุสภาด้วยมาตรฐานวิชาชีพ พ.ศ. 2556 ประกาศณวันที่ 19 กันยายน 2556 นะครับ อันนี้กำหนดเรื่องของมาตรฐานความรู้ว่าผู้มีคุณวุฒิไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีทางการศึกษาเนี่ย หรือเทียบเท่าหรือคุณวุฒิอื่นเนี่ยคุรุสภารับรองเนี่ยต้องมีความรู้ ในมาตรฐานต่างๆดังนี้ก็คือ ความเป็นครู เรื่องของปรัชญาการศึกษาความรู้ด้านภาษาและวัฒนธรรม จิตวิทยาสำหรับครูเรื่องของหลักสูตรเรื่องของการจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียน มาตรฐานเรื่องของการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มาตรฐานเรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางสารสนเทศทางการศึกษา เรื่องของการวัดและประเมินผลการเรียนรู้มาตรฐานเรื่องของการประกันคุณภาพการศึกษา มาตรฐานด้านคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณ แต่นี้สาระในแต่ละ ความรู้หรือมาตรฐานความรู้นั้นน่ะควรจะมีสาระอะไรประกอบอยู่นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผู้เรียนเองน่าจะรู้ว่าในแต่ละมาตรฐานความรู้เนี่ยอย่างน้อยคุณจะควรจะมีความรู้ในเรื่อง อะไรต่างๆตามมาตรฐานความรู้ในแต่ละด้านที่ว่านะครับเช่นความเป็นครูเนี่ย สาระที่ควรจะรู้ก็คือสภาพงานครู คุณลักษณะและมาตรฐานของวิชาชีพครู เรื่องของการปลูกฝังจิตวิญญาณความเป็นครูเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับครูและวิชาชีพครูเรื่องของการจัดการความรู้เกี่ยวกับวิชาชีพครูและก็เรื่องของความรู้เกี่ยวกับการสร้างความก้าวหน้าและพัฒนาวิชาชีพครูอย่างต่อเนื่องนี่คือในสาระที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานความเป็นครู ในเรื่องของปรัชญาการศึกษาล่ะสาระควรจะประกอบไปด้วยบ้าง สาระก็จะประกอบไปด้วย ปรัชญาแนวคิดและทฤษฎีทางการศึกษาศาสนาเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม เป็นเรื่องของแนวคิดและกลวิธีการจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืน เรื่องของภาษาวัฒนธรรมล่ะสาระที่ควรจะเรียนรู้ในภาษาวัฒนธรรมก็จะประกอบไปด้วยภาษาและวัฒนธรรมไทยเพื่อการเป็นครู ภาษาต่างประเทศเพื่อพัฒนาวิชาชีพครู สำหรับสาระสำหรับ มาตรฐานเรื่องของจิตวิทยาสำหรับครูเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย สาระความรู้ในเรื่องของจิตวิทยาพื้นฐานจิตวิทยาพัฒนาการของมนุษย์ จิตวิทยา การเรียนรู้และจิตวิทยาการศึกษา และก็จิตวิทยาแนะแนวและให้คำปรึกษา สาระความรู้ของเรื่อง ของหลักสูตร ก็จะเป็นเรื่องของหลักการแนวคิดในการจัดทำหลักสูตร การนำหลักสูตรไปใช้ และการพัฒนาหลักสูตร สาระความรู้ของการจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียนล่ะ จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันนี้ก็ต้องเรียนรู้หรือต้องรู้ในเรื่องของหลักการ แนวคิดแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดทำแผนการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้และสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ เรียนรู้เรื่องของทฤษฎีรูปแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการคิดวิเคราะห์คิดสร้างสรรค์และแก้ปัญหาได้ เรียนรู้ เรื่องของการบริการการเรียนรู้ แบบเรียนรวม รู้ในเรื่องของการจัดการชั้นเรียนและรู้ในเรื่องของการพัฒนาศูนย์การเรียนในสถานศึกษา ในส่วนของสาระเรื่องของการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ล่ะ สาระที่จำเป็นก็คือต้องรู้ในเรื่องของหลักการแนวคิด แนวปฏิบัติในการวิจัย ต้องรู้เรื่องของการใช้และผลิตงานวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ก็คือจริงๆแล้วมุ่งให้ผู้ ศึกษาหรือผู้จบปริญญาตรีทางด้านการศึกษาเนี่ยสามารถใช้ งานวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ได้ ในเรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษาเนี่ย ต้องการให้ผู้เรียนเนี่ยรู้เรื่องของหลักการแนวคิด ออกแบบ การออกแบบและการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีต่างๆการประเมินสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีการเรียนรู้ และเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ ต้องรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสารด้วยคือเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการสื่อสารได้อย่างไร ในหัวข้อที่ 9 เรื่องของการวัดประเมินผลการเรียนรู้เนี่ย ก็มุ่งให้ผู้เรียนต้องรู้เรื่องของหลักการแนวคิด และแนวปฏิบัติในการวัดและประเมินผลการเรียนของผู้เรียน ต้องสามารถปฏิบัติการวัดและประเมินผลได้ 10. การประกันคุณภาพการศึกษา อันนี้ก็คือต้องรู้เรื่องของหลักการแนวคิดแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดการคุณภาพการศึกษา ต้องรู้วิธีการประกันคุณภาพการศึกษาด้วยนะครับ 11 ก็คือเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณ ส่วนนี้จะเป็น เรื่องที่ให้ผู้เรียนต้องรู้เรื่องของหลักธรรมาภิบาลความซื่อสัตย์สุจริต คุณธรรมและจริยธรรมของวิชาชีพ รู้เรื่องของจรรยาบรรณของวิชาชีพตามที่คุรุสภากำหนด ในส่วนของมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพเนี่ยจะเป็นข้อกำหนดอีกอันหนึ่งที่กำหนดไว้ว่าผู้ที่ศึกษาในสถาบัน ผลิตครูเองหรือสถาบันที่เกี่ยวข้องกับการ จากการเรียนรู้เนี่ย จะต้อง มี การฝึกประสบการณ์วิชาชีพว่า โดยเป็นเงื่อนไขของสภาเองว่าจะต้องผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาตามหลักสูตรปริญญาทางการศึกษาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า1ปีและผ่านเกณฑ์การประเมินการปฏิบัติการสอนตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่คณะกรรมการสภากำหนด ก็คือ เงื่อนไขที่ว่านี้ก็คือเป็นการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนก็คือเป็นการฝึก ปฏิบัติการวิชาชีพในปีที่5นะครับแล้วก็เป็นการปฏิบัติการสอนในสาขาวิชาเฉพาะก็คือเรียนเอกไหนก็ต้องสอนในวิชานั้นนะครับนี่คือมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพนะครับ